บทที่54โลงศพหยินโลงศพเบื้องหน้านี้แลดูหม่นมัว มิได้สะดุดตาแม้เพียงน้อย ทว่าหากปลายนิ้วสัมผัสกลับรู้สึกถึงผิวเรียบเย็นเฉียบดั่งหินผา กระนั้นหากเพ่งพินิจให้ดีจะพบลวดลายเนื้อไม้ซ่อนเร้นอยู่บนนั้น ครั้นโลงศพถูกยกขึ้นพ้นผืนน้ำ หยาดหยดวารีกลับมิอาจก่อกุมพื้นผิวของมันได้ ดั่งหยดน้ำที่หล่นกระทบบนกระทะร้อนและม้วนตัวไหลลื่นออกไป เพียงครู่เดียวโลงศพก็แห้งสะอาดดังเดิม น่าทึ่งมาก ถึงขั้นเคลือบพื้นผิวดุจศาสตราศักดิ์สิทธิ์ ของดีของดีแท้ นี่เป็นครั้งแรกที่เจียงหลี่ได้ครอบครองวัตถุวิเศษ แม้จะยังไม่ทราบคุณสมบัติที่แท้จริงของมัน ทว่าด้วยรูปโฉมอันลึกลับและพิสดารเกินธรรมดา ย่อมเพียงพอให้เขารู้สึกตื่นเต้นยินดี ชื่อโลงศพปริศนาประเภทศาสตราธรรมระดับไม่อาจระบุหมายเหตุสร้างโชคลาภด้วยโลงศพ เขาใช้ทักษะตรวจสอบหวังเสาะหาต้นกำเนิดของโลงศพนี้ ทว่าสิ่งที่ได้รับกลับมีเพียงความว่างเปล่า แต่นั่นมิใช่เรื่องเลวร้าย ในทางกลับกันหากมิอาจวิเคราะห์ได้ ย่อมหมายความว่ามันหาใช่วัตถุสามัญ เจียงหลี่ก้าวรอบโลงศพสองรอบ ก่อนจะยื่นมือออกไปทดลองยกดู น้ำหนักของมันหนักเป็นอย่างยิ่ง คร่าวๆคงไม่ต่ำกว่า100 ชั่ง ทว่าโลงศพนี้มีไว้ใช้ทำสิ่งใดกัน คงมิใช่ว่ามีไว้เพื่อทุบฟาดศัตรูหรือเพียงแค่ลงไปนอนรอความตายกระมัง หรือบางทีเมื่อปรับแต่งมันแล้วอาจเกิดความเปลี่ยนแปลงบางประการ เมื่อนึกเช่นนั้นเจียงหลี่จึงผลักฝาโลงเปิดออก ก่อนจะแหย่มือลงไปภายในเพื่อสำรวจ ครู่ต่อมาเขาดึงกระบี่บินเพลิงออกมา บนตัวกระบี่ปรากฏร่องรอยบิดเบี้ยว มีรอยบุ๋มลึกประหลาดและโครงสร้างโดยรวมบิดงอเล็กน้อย เขาลองปล่อยพลังวิญญาณเข้าสู่มัน ทว่าไร้ซึ่งปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ แต่กระนั้นกระบี่ย่อมเป็นกระบี่ต่อให้มีอาจใช้งานเช่นเดิมแต่ความคมของมันก็หาได้ทื่อลง คมกระบี่ยังสะท้อนแสงเย็นเยียบเพชฌฆาต แม้จะตัดผ่าศิลาก็หาใช่เรื่องยากเจียงหลี่พลิกกระบี่และใช้ปลายมันกดลงบนฝ่ามือตน ก่อนจะกรีดลงอย่างรวดเร็ว รอยแผลเปิดกว้างเลือดสดไหลรินทันทีบัดนี้ผิวหนังของเขามิใช่สิ่งที่อาวุธสามัญจักทำอันตรายได้อีกต่อไป หากมิใช่เพราะพบกระบี่นี้เข้าเสียก่อน การรีดเลือดออกมาคงเป็นเรื่องลำบากไม่น้อย โดยไม่รีรอเจียงหลี่ฉาบฝ่ามืออาบโลหิตของตนลงบนโลงศพทันที ขณะที่กำลังพึมพำเลือดก็ยังคงไหลพรั่งพรู ทว่าเลือดเหล่านั้นหาได้ไหลลงสู่พื้นเฉกเช่นสายน้ำ ตรงกันข้ามมันค่อยๆซึมซาบเข้าไปในเนื้อไม้ของโลงศพ ประสานรวมเข้ากับพลังวิญญาณธาตุหยินที่เขาปลดปล่อยออกมา วิชาปรับแต่งหยินระดับ4นี่คือเคล็ดวิชาที่3ซึ่งเจียงหลี่เชี่ยวชาญ วิชาปรับแต่งหยินเป็นเคล็ดวิชาสายสนับสนุนที่ใช้ปรับแต่งวัตถุและเสริมพลังของมันให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โซ่หยินที่เขาใช้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ก็มิใช่สิ่งสามัญนอกเหนือจากคุณสมบัติที่มาพร้อมกับมัน มันยังผ่านการปรับแต่งด้วยวิชาปรับแต่งหยินมาแล้วหลายครา ครั้งหนึ่งเขาเคยจับภูตผีสองตนที่ถูกดึงดูดโดยพลังหยินจากสุสานฝ่ายนอกและใช้พวกมันเป็นวัตถุดิบในการปรับแต่งโซ่ของเขา นั่นจึงเป็นเหตุให้มันสามารถเปลี่ยนทิศทางระหว่างโจมตีได้ หากไร้ซึ่งพลังของเคล็ดวิชานี้ เจียงหลี่ผู้ไม่เคยศึกษาวิชาการใช้แส้มาก่อน ย่อมไม่มีทางควบคุมโซ่ได้ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของตน บัดนี้เขากำลังใช้โลหิตของตนเป็นเครื่องสังเวย เพื่อปรับแต่งโลงศพปริศนานี้ ให้มันกลายเป็นของเขาโดยสมบูรณ์ แรกเริ่มการปรับแต่งเป็นไปอย่างเชื่องช้า เพราะระดับของโลงศพหาได้ต่ำต้อย อย่างไรก็ตามมิรู้ว่าเป็นเพราะโลงศพนี้เปล่าเปลี่ยวมานานเกินไปหรือไม่ หรือบางทีวัสดุที่ใช้สร้างโลงศพอาจจะพิเศษพิสดาร มันกำลังลิ้มรสความโอชะของโลหิตมนุษย์เป็นครั้งแรก ครั้นผ่านไปเพียงชั่วอึดใจ ความเร็วที่โลหิตและพลังปราณยินซึมซาบเข้าสู่โลงศพก็เร่งรุดขึ้นอย่างผิดสังเกต ไม่นานนักโลหิตที่ไหลรินออกมาก็ถูกดูดซาบจนหมดสิ้น จากนั้นแรงดูดมหาศาลพลันบังเกิดตรงบาดแผลบนฝ่ามือข้างขวาของเขา ช่างน่าพิศวงนัก เจ้าสิ่งนี้ถึงกับดูดโลหิตได้เชียวหรือ เจียงหลี่รู้สึกถึงแรงตึงที่ฝ่ามือ ผิวโลงศพที่เรียบลื่นกลับแนบติดราวกับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แรงดูดนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโลหิตไหลพรั่งพรูออกจากร่างด้วยความเร็วที่มากกว่าปกติหลายเท่า โลงศพนี้ราวกับจะกลืนโลหิตของเขาจนสูญสิ้น พฤกษากลืนโลหิตสัมผัสบาดแผล เพิ่มสถานะสูญเสียโลหิตเฉียบพลัน สูญเสียโลหิตเฉียบพลัน สูญเสียพลังชีวิต10หน่วยต่อวินาทีอัตราการสูญเสียโลหิตเร็วขึ้น การฟื้นฟูบาดแผลล่าช้า ระยะเวลา30นาทีพฤกษากลืนโลหิตเพียงได้ยินชื่อก็รู้สึกถึงลางมรณะแล้ว30นาที1นาทีมี60วินาที แต่ละวินาทีเสียพลังชีวิต10หน่วย เมื่อนับรวมแล้วเท่ากับ 18,000 หน่วยสูงกว่าพลังชีวิตสูงสุดของเขาในยามนี้ถึง 6-7 เท่า หากถูกยึดติดเช่นนี้โดยไม่อาจดิ้นหลุด คงได้กลายเป็นซากแห้งเหือดไม่ต่างจากผู้ฝึกกระบี่ธาตุไฟแห่งขุนเขาห้าธาตุเป็นแน่ ทว่าเจียงหลี่หาได้ตื่นตระหนก ในเมื่อแถบสถานะได้แสดงขึ้นมา นั่นย่อมหมายความว่าเขายังควบคุมสถานการณ์ได้อยู่ เขาฉวยโอกาสใช้คุณสมบัติของพฤกษากลืนโลหิตนี้ เร่งให้โลหิตและพลังปราณหลั่งไหลเข้าสู่โลงศพเพื่อเร่งกระบวนปรับแต่ง2นาทีให้หลังใบหน้าของเจียงหลี่ซีดขาวราวกระดาษ ก่อนที่เขาจะกำจัดสถานะดังกล่าวออกไป ทว่าฝ่ามือของเขายังคงแนบติดกับโลงศพ ไม่อาจดึงกลับได้โดยทั่วไปแล้วมนุษย์ปกติหากสูญเสียเลือดเกิน 30% ก็มักจะอยู่ในสภาพใกล้ตาย ทว่าเขาเป็นผู้ฝึกตนมีพลังปราณหล่อเลี้ยงร่างกาย ตราบใดที่ยังเหลือโลหิตอยู่กึ่งหนึ่ง ก็ยังสามารถรักษาชีวิตไว้ได้ แม้จะอ่อนล้าเพราะสูญเสียโลหิตไปมากมาย ทว่าเขากลับไม่มีเวลามาสนใจเรื่องนี้ สิ่งสำคัญที่สุดในยามนี้คือการปรับแต่งโลงศพให้แล้วเสร็จ โลหิตที่หลั่งออกไปนั้น มากเกินกว่าที่วิชาปรับแต่งหยินต้องการเสียอีก ดังนั้นทุกครั้งที่สถานะเสียเลือดปรากฏขึ้น เขาจะรีบลบมันทิ้งโดยไม่ลังเล จากนั้นจึงเร่งส่งพลังปราณหยินเข้าไปอย่างต่อเนื่อง กระบวนการปรับแต่งยังคงดำเนินต่อไป ระดับของโลงศพนี่มิใช่เพียงแค่ระดับเหลืองแล้ว มิฉะนั้นคงมิได้ยากเย็นถึงเพียงนี้ แม้เจียงหลี่จะลบสถานะเสียเลือดออกไปได้ แต่บาดแผลยังคงอยู่และทุกครึ่งนาทีพลังลึกลับของพฤกษากลืนโลหิตก็จะปลุกสถานะนี้ขึ้นมาใหม่ เขาทำได้เพียงลบมันออกซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมกับเร่งปรับแต่งต่อไปณเวลานี้เขาพบว่าตนสามารถกดปุ่มลบสถานะ30ครั้งภายในเวลาไม่ถึง5วินาที ความชำนาญในการกดปุ่มที่เขาฝึกฝนมาตลอดชีวิตในภพก่อน ในที่สุดก็มีประโยชน์ขึ้นมาแล้ว สิ่งนี้ช่วยให้เขาประหยัดพลังชีวิตไปได้ไม่น้อย ครึ่งชั่วโมงให้หลังเจียงหลี่ปล่อยมือจากโลงศพ ร่างของเขาทรุดฮวบลงกับพื้นหอบหายใจอย่างหนัก การปรับแต่งศาสตราวิเศษช่างยากเย็นนัก ไม่เพียงเกือบถูกสูบโลหิตจนเหือดหาย แม้แต่พลังปราณก็ถูกรีดเค้นจนแทบไม่เหลือ มิใช่ว่าเพียงหยดโลหิตลงไป2หยด อาวุธวิเศษก็จะยอมรับเป็นนายหรอกหรือ เหตุใดพอเป็นข้าเพียงเก็บโลงศพไร้นายกลับต้องลำบากถึงเพียงนี้ แต่กระนั้น ในที่สุดก็สำเร็จ บัดนี้เขาสามารถตรวจสอบมันได้อย่างอิสระแล้ว ทันทีที่คิดได้เขาจึงใช้ทักษะตรวจสอบอีกครั้ง ทักษะตรวจสอบวัตถุเป็นทักษะที่มิมีหลักการแน่ชัด ครึ่งชั่วโมงก่อนยังไร้ซึ่งข้อมูลใดๆทว่าบัดนี้เมื่อโลงศพได้ถูกปรับแต่งเป็นของเขาโดยสมบูรณ์แล้ว การตรวจสอบจึงปรากฏข้อมูลขึ้นมา ชื่อโลงศพหยินประเภทศาสตราธรรมระดับลึกลับขั้นสูง จบตอน